สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Virtual tour แผนกปฐมวัยโรงเรียนขจรเกียรติศึกษา วันนี้ดิฉันครูนกจะพาทุกท่านเยี่ยมชมบรรยากาศและ Facility ที่ทางโรงเรียนได้จัดไว้ให้นักเรียนในระดับอนุบาลค่ะ แม้ว่าเราเนี่ยจะอยู่ไกลกัน แต่วิดีโอตัวนี้นะคะ จะทำให้ทุกท่านรู้สึกเสมือนได้มาเยี่ยมที่โรงเรียนจริงๆเลยล่ะค่ะ ไม่รอช้านะคะ ไปชมกันเลยค่ะ โรงเรียนขจรเกียรติศึกษา ตั้งอยู่ในซอยเดอะวัลเล่หนึ่ง ถนนพระภูเก็ตแก้ว ตำบลกระทู้ พื้นที่โดยรอบปกคลุมไปด้วยต้นไม้ให้ความร่มรื่นและบรรยากาศที่สดชื่น โดยอาคารหลักๆจะแบ่งเป็น สาม อาคาร คืออาคารอนุบาล อาคารประถม และอาคารมัธยมค่ะ อาคารเรียนของระดับอนุบาลจะถูกแยกออกจากนักเรียนประถมและมัธยมค่ะ โดยถูกออกแบบมาให้คำนึงถึงหลักการ Child Holistic Development ตัวดีไซน์ของอาคารเนี่ยจะมีลักษณะโค้งมนมากกว่าเหลี่ยมๆนะคะ ซึ่งจะเน้นให้มีแสงธรรมชาติเข้าถึงแล้วก็อากาศไหลเวียนภายในอาคาร เพื่อให้ผู้ที่อยู่ในอาคารรู้สึกสดชื่นไม่อึดอัดค่ะ ทางโรงเรียนของเราให้ความสำคัญกับความปลอดภัยของนักเรียนค่ะ ณ จุดรับส่งทั้งบริเวณ drop off ด้านหน้าและลานจอดรถชั้นใต้ดินจะมีรั้วกั้น ในทุกๆวันนะคะ จะมีคุณครูคอยต้อนรับและดูแลรับส่งนักเรียนทั้งในตอนเช้าและตอนเย็นค่ะ การเข้าสู่อาคารเรียนเนี่ยจะใช้ระบบคีย์การ์ดนะคะ โดยผู้ปกครองทุกคนจะได้รับบัตรประจำตัวเพื่อสแกนเข้าสู่อาคารเรียนค่ะ เมื่อเข้าสู่ภายในอาคารนะคะ ทางด้านซ้ายจะเป็น coffee shop เปิดบริการไว้สำหรับผู้ปกครองค่ะ ทางด้านขวาจะเป็นห้องธุรการเพื่อติดต่อเกี่ยวกับเรื่องการเงิน ถัดมาค่ะจะเป็นสนามเด็กเล่นในร่มสำหรับนักเรียนอนุบาลค่ะ เพื่อสร้างประสบการณ์การเรียนรู้ผ่านการเล่น ทางโรงเรียนจึงจัดสถานที่วิ่งเล่นให้แก่นักเรียนอย่างเพียงพอ ทั้งสนามเด็กเล่นรูปแบบ indoor และ outdoor รวมทั้งสนามฟุตซอลและสระว่ายน้ำค่ะ ถัดจากสนามเด็กเล่นกลางแจ้งนะคะ จะเป็นที่ตั้งของสระว่ายน้ำของนักเรียนอนุบาลค่ะ โดยภูมิประเทศของภูเก็ตที่มีลักษณะเป็นเกาะ การส่งเสริมให้นักเรียนว่ายน้ำได้จึงเป็น life skill ที่สำคัญค่ะ สระว่ายน้ำมีความลึกเพียง หกสิบ เซนติเมตร ซึ่งถูกออกแบบมาโดยคำนึงถึงความปลอดภัยของนักเรียนอนุบาลเป็นสำคัญ โดยนักเรียนจะได้เรียนว่ายน้ำหนึ่งคาบต่อสัปดาห์ มีการฝึกลอยตัวเบื้องต้น มีการเล่น water play เพื่อให้เด็กๆได้สนุกสนานและเพลิดเพลิน และคุ้นชินกับการลงสระน้ำ นักเรียนทุกคนจะได้มีความพร้อมที่จะเริ่มเรียนวิธีการว่ายน้ำในระดับที่สูงขึ้น โรงอาหารของเราถูกออกแบบมาให้เป็นลานกว้าง โดยจะสามารถขยับโต๊ะและเก้าอี้ออกเพื่อให้กลายเป็นลานกิจกรรมได้ด้วยค่ะ นักเรียนจะได้ทานอาหารกับโรงเรียนวันละสามมื้อ มื้อเช้า มื้อกลางวัน และมื้อบ่าย ซึ่งทั้งหมดรวมอยู่ในค่าเทอมเรียบร้อยแล้วค่ะ ความพิเศษอีกอย่างหนึ่งของโรงเรียนของเรานะคะ นั่นก็คือมีคาบเรียนที่ชื่อว่า เค แอล ซี โดยย่อมาจาก Kindergarten Learning Center ค่ะ ในวิชานี้นักเรียนจะได้แสดงบทบาทสมมุติ โดยการเข้ามุมกิจกรรม ซึ่งจำลองเป็นสถานที่ต่างๆ อย่างเช่น ซุปเปอร์มาร์เก็ต ร้านอาหาร หรือโรงพยาบาลค่ะ กิจกรรมเหล่านี้นะคะ จะช่วยให้นักเรียนฝึกทักษะความคิดสร้างสรรค์ ฝึกแก้ปัญหาเฉพาะหน้า ได้ความสนุกสนานควบคู่ไปกับการใช้คำศัพท์ภาษาอังกฤษค่ะ อาคารเรียนของเรานะคะ จะแบ่งเป็น สาม ชั้นค่ะ โดยชั้นที่หนึ่งจะเป็นห้องเรียนสำหรับนักเรียนระดับ Pre-K และ เค วัน ชั้นที่สองจะเป็นห้องเรียนสำหรับนักเรียนระดับ เค ทู และชั้นที่สามจะเป็นห้องเรียนสำหรับนักเรียนระดับ เค ทรี ค่ะ บริเวณด้านหน้าห้องเรียนจะมีพื้นที่กว้างสำหรับทำกิจกรรมหน้าชั้นเรียน และยังเป็นพื้นที่แสดงผลงานนักเรียน เพื่อให้ผู้ปกครองที่มารับได้ชื่นชมผลงานของบุตรหลานของท่านค่ะ ในระดับชั้นอนุบาลจะเปิดสอนเป็นหลักสูตร อี พี ค่ะ ในโปรแกรม อี พี นี้นะคะ นักเรียนจะได้เรียนภาษาอังกฤษกับคุณครูเจ้าของภาษามากถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แต่ละห้องเรียนของระดับ Pre-K และ เค วัน จะมีคุณครูดูแล สาม ท่านนะคะ ซึ่งก็คือคุณครูเจ้าของภาษา คุณครูฟิลิปปินส์ และคุณครูไทย เมื่อนักเรียนขึ้นสู่ระดับ เค สอง และ เค สาม จะมีคุณครูดูแล สอง ท่านค่ะ คือคุณครูเจ้าของภาษาและคุณครูไทยค่ะ เข้ามาดูภายในห้องเรียนของเรากันดีกว่าค่ะ ภายในห้องเรียนของเราจะมีพื้นที่กว้างและรับนักเรียนจำกัดไม่เกิน ยี่สิบห้า คนต่อหนึ่งห้องค่ะ เน้นให้แสงธรรมชาติเข้าถึงและมีเครื่องปรับอากาศทุกห้องเรียน ลักษณะการจัดโต๊ะเรียนนะคะ จะเป็นการนั่งเรียนเป็นกลุ่มค่ะ ทั้งยังมีมุมของเล่นที่ช่วยกระตุ้นกล้ามเนื้อมัดเล็กของนักเรียนให้แข็งแรง โดยจะมีทีวีสำหรับฉายสื่อที่ส่งเสริมการเรียนการสอนภายในทุกห้องเรียนค่ะ ความพิเศษอีกอย่างหนึ่งนะคะ คือเรามีเครื่องฟอกอากาศที่มี HEPA filter ซึ่งสามารถกรองอนุภาคขนาดเล็กอย่างเชื้อไวรัสได้ เครื่องฟอกอากาศนี้จะติดตั้งอยู่ภายในทุกห้องเรียนค่ะ ภายในห้องเรียนจะมีห้องน้ำอยู่ในตัวค่ะ ทั้งนี้ก็เพื่อความปลอดภัยของนักเรียนและให้คุณครูได้ดูแลเด็กๆอย่างทั่วถึง โดยจะมีชักโครกสำหรับเด็กเล็กและห้องอาบน้ำอยู่ภายในค่ะ เมื่อเดินลงมาชั้นล่างก่อนจะถึงทางออกสู่ลานจอดรถชั้นใต้ดิน จะเป็นที่ตั้งของห้องสมุดค่ะ เพราะการอ่านคือรากฐานที่สำคัญ หนังสือเหล่านี้จึงเป็นเสมือนเครื่องจุดประกายจินตนาการให้กับเด็กๆค่ะ เพื่อปูพื้นฐานให้นักเรียนของเราเป็นเด็กที่รักการอ่าน ภายในห้องสมุดจึงมีหนังสือหลากหลายประเภท ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ โดยที่ท่านผู้ปกครองสามารถยืมหนังสือเหล่านี้กลับไปอ่านที่บ้านเพื่อเสริมสร้างความสัมพันธ์ในครอบครัวได้อีกด้วยค่ะ เวทีกิจกรรมตรงนี้นะคะ เป็นอีกหนึ่งพื้นที่ให้นักเรียนเนี่ยได้แสดงออกและทำกิจกรรมต่างๆค่ะ ในบริเวณห้องสมุดจะประกอบไปด้วยห้องเรียนศิลปะ และห้องเรียนคอมพิวเตอร์ อีกหนึ่งห้องเรียนพิเศษของเราที่อยู่ภายในห้องสมุดก็คือห้อง Song and Drama ค่ะ ซึ่งเป็นวิชาที่ให้นักเรียนได้ใช้ทั้งร่างกาย เคลื่อนไหวผ่านเสียงดนตรี ได้ความสนุกสนาน พร้อมเสริมสร้างกล้ามเนื้อมัดใหญ่ให้แก่นักเรียนให้แข็งแรงอีกด้วยค่ะ Kajonkiet School มั่นใจที่จะดูแลนักเรียนให้มีพัฒนาการเหมาะสมตามวัย ภายใต้สถานที่เรียนซึ่งสะอาดและปลอดภัย มีคุณครูคอยดูแลเอาใจใส่ ให้ผู้เรียนได้มีความสุขแบบ Happy Learner ค่ะ หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะ ว่าวิดีโอนี้จะทำให้ท่านเห็นภาพเพื่อประกอบการตัดสินใจที่จะส่งบุตรหลานท่านมาให้เราดูแล แล้วพบกันที่โรงเรียนนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ